ก็สวัสดีครับวันนี้ผมกับสิพามาเบิ่งบรรยากาศ เอ่อบ้านๆนะ มีบ่อผงบ่อป่า ครับหาตัวเหี้ยมันขึ้นต้นไม้ไปไหนแล้ววะ มันไปแล้วมั้งเนี่ย เออว่าจะมาถ่ายคลิปมันซะหน่อยมันไปไหนแล้ววะ แหม ไปครับ นะครับบรรยากาศก็ จะประมาณนี้พี่น้อง เออ บรรยากาศบ้านๆมีเป็ดมีไก่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับ มีเป็ดมีไก่นี่นะครับพี่น้อง เออ ดีดี บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องวันหยุดครับวันนี้วันหยุดพี่น้องเอ้ย โอ้เอากันยังวะ นะครับบรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮานะพี่น้องโอ้แดดก็แห้งๆครับ อยู่น้ำสางน้ำบ่อไปครับอยู่น้ำกกไม้กกไหลไปเพราะมันได้เย็นๆนะครับเนาะไก่ ไก่ประมาณนี้ บ่อน้ำบ่อปลา ครับ จะประมาณนี้นะครับเนาะ ชีวิตบ้านๆอีสานลงทงลงทาไป ละเมิดละเว้นยังครับ อืม โอ้ เน่าก็ออกมาแล้ว ขโมยอะไร บักเน่าก็ออกหน่วยแล้วครับโอ้ยมีตัวหน่วยงามๆพี่น้องเอ้ย เออตัวหน่วยงาม